เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไฟฟ้า สอง มิติประมาณนี้นะครับ มาดูกันว่ามันทำยังไง ไปดูกันเลย Let's go โอเค เราก็มาที่โปรแกรม After Effects นะ เราจะสร้าง composition นะครับ คลิกขวา new composition อ่า ตรงนี้ผมขอ setting เป็นอ่า เอช ดี วี เอช ดี ที วี เจ็ดสองศูนย์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ frame rate ตรงนี้ผมปรับเป็น ยี่สิบสี่ เฟรม ประมาณนี้ฮะโอเคไปเลยปุ๊บ จากนั้นเนี่ยเรามาที่ layer ฮะ คลิกขวาที่ layer นะครับ มาที่ new แล้วก็เลือกที่ shape layer ฮะ เราจะวาดเส้นเอ่อเส้นเส้นไฟฟ้าของเรานะ เราจะใช้เครื่องมือ Pen Tool คลิกเข้าไปเอ่อตรงนี้อยู่ที่เรานะ ว่าเราจะวาดประมาณไหน ส่วนผมจะวาดประมาณนี้นะครับ ลองทำตามดูนะครับ โอเคฮะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาเนี่ยเราก็มาที่ layer นี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนชื่อนะฮะ เป็น อี หนึ่ง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอเค จากนั้นเนี่ยมาที่ตัว content ของ layer นี้นะฮะ คลิกเข้าไป คลิกไปที่ content นะครับ shape หนึ่ง มาที่คำว่า add นะฮะ เราจะเพิ่มตัวปลั๊กอินเสริมเข้าไปนะ เป็นตัว add ของ layer นะครับ พิมพ์กดคลิกตรงนี้เข้าไปครับ เลือกที่ฟังก์ชันเสริมเป็น Trim Path อันนี้นะฮะ คลิกเข้าไป ปึ๊บ จากนั้นเนี่ยเราจะลองมา animate กันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราซูมนิดนึง ตึ๊บ อ่ะ โอเค มาที่ Trim Path ครับ Start และ End ตรงนี้กด Keyframe เลยครับ นาฬิกาตรงนี้นะ โอเค แล้วเราก็เลื่อนเอ่อ cursor mouse ไอ้ cursor keyframe ตรงนี้มาที่เอ่อสิบสอง เฟรม ประมาณนี้ เราก็ปรับตรงนี้ key keyframe ตรงนี้นะฮะ ตืดตืดอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เรายังไม่ได้ใส่ค่าอะไรนะ โอเค จากนั้นเนี่ยเรามาที่เฟรมศูนย์นะฮะ ตรงนี้เราปรับเป็นศูนย์ end สังเกตว่า start กับ end ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มาที่ สิบสอง เฟรมตรงนี้ ปรับเป็นเอ่อ start ตรงนี้นะฮะ ให้ปรับเป็นร้อยฮะ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ end และ start เป็นร้อยนะครับ ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกเอ่อเลือกที่ keyframe ด้านล่างนะฮะ แล้วเราลองขยับนิดนึง อ่า แป๊บนึง คลิกเข้าไปแล้วก็ลองขยับสักประมาณ อ่า ดูสิ สักสอง อ่า สักสาม อ่า สักสามเฟรมด้านล่าง เราลองเล่นดูครับ ตืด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 อ่า โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะ โอเค เรามาที่เฟรม อ่า มาที่หนึ่งวินาทีนะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วเรากดตัว N ครับ ปุ๊บ มันก็จะ select เลือกเฉพาะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูนะ กดเลขศูนย์ฮะ ปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค เราจะทำประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราจะทำให้มัน smooth นิดหนึ่งนะ แล้วก็คือเลือก keyframe ทั้งหมดนะครับ กด เอฟ เก้า ปึ๊บ แล้วเรามาที่ Graph Editor นะ คลิกเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ เอ่อ เลือกตรงนี้เป็น Speed Graph อันนี้นะครับ โอเค เราจะมาปรับการ slow in slow out นิดหน่อยนะ โอเค ตรงนี้มีรายละเอียดเราก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ทำตามนี้เลย เลือกทั้งหมดนี้เลยครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ขยับกราฟดึงเข้ามาหน่อย โอเค ขยับข้างหลังอีกดึงเข้ามาให้มันเป็นภูเขาแหลมๆประมาณนี้นะ โอเค เป็นภูเขาแหลมๆสองอัน แล้วลองเล่นดูครับ กดเลขศูนย์ ฟืบ ฟืบ มันก็จะเป็นการแบบเร็วช้าช้าเร็วอะไรประมาณนี้ ฟึบ ฟึบ อะไรประมาณนี้ โอเค กดไปที่ Graph Editor เหมือนเดิมครับ อ่ะ จากนั้นเนี่ยเรากด เอฟ สี่ นะ หรือว่าใครที่ใช้ Mac ก็จะไม่มี เอฟ สี่ เนาะ ให้เรากดตรงนี้ก็ได้ครับ เอ่อ Toggle Switch Mode ตรงนี้เราจะมาเปลี่ยน เปลี่ยนโหมดตรงนี้นะ กดผม ผมจะชอบกด เอฟ สี่ นะ หรือกดตรงนี้ก็ได้ฮะ กด เอฟ สี่ ปึ๊บ ปึ๊บ มันจะขึ้นตัว เอ่อ เบลอตรงนี้มานะ motion blur ตรงนี้นะ ให้เราคลิกด้วยนะ คลิกเข้าไปปึ๊บ อ่ะ โอเค มันจะเกิดอาการแบบ อ่า มี motion blur นิดหน่อย มีความ smooth ขึ้น ลองเล่นดู ชึบ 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 อ่ะ ประมาณนี้ โอเค เราก็จะได้ตัวพื้นฐานมาแล้ว ตัว เอฟเฟกต์พื้นฐานมาแล้ว ชึบ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ เรามาที่ Effect and Preset นะครับ เราพิมพ์คำว่า เอ่อ Turbulence อ่า ผม T U แล้วลองหาคำว่า เอ่อ Turbulent Displace อันนี้นะ ผมอาจจะอ่านผิดอ่านถูกก็อย่าว่ากันเนาะ เลือก เอฟเฟกต์ อันนี้ฮะ อยู่ที่โหมด Destroy ตรงนี้นะ คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่ Layer ได้เลย ปึ๊บ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เราจะเพิ่มความให้มันสมจริงมากขึ้นนิดนึง โอเค เราลองปรับค่าตรงนี้หน่อยนะฮะ เอ่อ ตรงนี้เราลองปรับเป็น จริงๆอ่ะ ตรงนี้อ่ะ ผมอยากจะบอกว่าเราลองปรับ ลองเลื่อน ลองเขยื้อนดู เอาตามที่เราพอใจนะ โอเค ผมแค่จะไกด์มาบอกว่า โอเค ผมใช้เอฟเฟกต์นี้นะ คุณก็สามารถเอาไปใช้ เอาไปปรับใช้ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องปรับเหมือนผมเป๊ะเลยก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง อ่า ผมจะลองปรับประมาณนี้นะครับ คลิกเข้าไป ผมจะปรับให้มันดู อ่า ปรับตรงนี้เป็นสัก หกแล้วกัน เพิ่มความยุ้งยิงของตัวเส้นของเราที่เราผลิตมา ชีส ชีส อ่า มันก็จะมีความอันนี้ ตรงนี้ขอปรับเป็น หกสิบ อ่ะ มันก็จะเริ่มแบบ จริงๆเราสามารถเลื่อน เลื่อน ปรับ ปรับได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้อง ต้องแบบทำตามผมก็ได้นะ แต่ลอง ลองปรับ ปรับดู อ่า ตรงนี้สัก สามสิบ ได้ไหม อ่า ลองเล่นดูซิ ซื้อไอ้ตรงแข็งๆไปหรือเปล่า อ่า สักหก อ่า หกสิบ เหมือนกัน อ่า เป็นไง หกสิบ ตรงนี้สัก ห้าสิบ ลองเล่นดู ชึบ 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 อ่า โอเค เราก็จะได้พื้นฐานตัว ตัวเส้นมาแบบยึกยักยึกยักนิดหน่อย โอเค อ่า โอเค ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ย เอ่อ เราอาจจะลองทำให้มันดูแบบยิบยับอะไรกว่านี้นิดนึงนะฮะ เราก็มาที่ เอ่อ ตัว evolution ตรงนี้นะ จากที่มันเป็นศูนย์เงี้ย เราลองคลิกนะครับ แล้วก็กดตัว U นะ ไปที่ layer แล้วกดตัว U เราคลิก คลิก keyframe อันนี้หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะ มันก็จะขึ้นมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลอง keyframe สักหน่อยแล้วกัน เอ่อ มาที่ตรงนี้นะ เราลอง keyframe ไปสักประมาณ อ่า ห้าสิบ อ่ะ ลองดู ให้มันดูมีอะไรนิดหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ มันอาจจะ อัน มันอาจจะดูไม่เห็นนะ เพราะว่ามัน มันเร็วมากนะครับ แต่เราก็ keyframe ไปก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ โอเค เอาประมาณนี้แล้วกัน ต่อมาเนี่ยผมจะใช้ glow glow นะครับ เอ่อ ไปที่ layer คลิกขวานะครับ ไปที่ layer style นะ เราเลือกเป็น อ่า outer glow อันนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ตอนแรกเนี่ยมันเป็นสีขาวใช่ไหม เดี๋ยวเรามาปรับ layer style ของเราตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นจากสีขาวเนี่ย เราลองเป็น เป็นสีน้ำเงินดูสิ สีน้ำเงินสีฟ้าๆหน่อย ประมาณนี้ อ่า มันก็จะเริ่มแบบ ปึ้ง มันก็จะเริ่มแบบเป็นสีของเอฟเฟกต์ละ ชึบ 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 อ่ะ จากนั้นเนี่ยผมจะมาที่ Effect and Preset นะ เราจะลองใส่ Effect Glow คือเข้าไปอีกนะ Glow เราใส่ Effect Glow เข้าไปนะครับ คลิกแล้วก็เข้ามาใส่ที่ Layer เลย ปึ๊บ อ่ะ โอเค มันก็จะเริ่มมีความฟุ้งความอะไรออกมาแล้ว เราจะเพิ่มความฟุ้งของ ของตัวไฟ ไฟฟ้าของเรานะ อ่า ลองปรับตรงนี้คือเราลองปรับได้นะครับ อ่า ผมจะปรับสัก ยี่สิบ ตรงนี้เป็นสัก อ่า เจ็ดสิบ อืม ประมาณนี้แล้วกัน ชึบ อ่า เริ่มเป็นไฟฟ้าแล้ว โอเค ประมาณนี้ โอเค เราก็จะเพิ่ม glow ขึ้นมาแล้ว เอฟเฟกต์ อืม มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นคร่าวๆเนาะ จริงๆเราสามารถไปปรับแต่ง adapt เพิ่มเติมพวกค่าพวกนี้ได้อีกนะ โอเค แต่หลักๆมันทำประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ จากนั้นเนี่ยผมจะ duplicate ตัวเอฟเฟกต์ขึ้นมาอีกนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปรับจุดก่อน โอเค เลือกที่ layer นะครับ กดตัว Y นะฮะ ปึ๊บ เราจะปรับจุด point ตรงนี้ขึ้นมาตรงจุดเกิดจุดกำเนิดของไฟฟ้าของเรานะ มาที่ตรงนี้ โอเค จากนั้นเนี่ยผมกด Control D นะครับ ปึ๊บ อ่ะ Control D โอเค จากนั้นเนี่ยกดตัว S ผมจะลดขนาดลงมานะ ปรับไซส์ให้มันเล็กลงนะ สักประมาณ สามสิบ ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค เอฟเฟกต์ตัวแรกนะครับ เอ่อ ตัวไฟ เอาตัวเอฟเฟกต์ไฟฟ้าอันแรกเนี่ย จุดจบมันจะจบตรงนี้นะ ฉะนั้นผมจะเอาเอฟเฟกต์อันที่สองเนี่ย ให้มันมาอยู่ตรงจุดจบตรงนี้ ก็คือเอามาจุด point ตรงนี้ โอเค แล้วผมก็กดตัว R ครับ ปึ๊บ แล้วลองปรับค่าให้มันหมุน ให้มันหมุนประมาณนี้ อ่า ปึ๊บ เดี๋ยวลองกดตัว U ทั้งสองอันปึ๊บ เดี๋ยวเราปรับ เอ่อ ตัวเอฟเฟกต์อันเล็ก ตัว อ่า เอฟเฟกต์ไฟฟ้าอันเล็กเนี่ย ค่อยๆเกิด อารมณ์ประมาณแบบว่าไฟฟ้าตกลงมาแล้วก็แตกอะไรประมาณเนี้ย ตกลงมาปึ๊บ แล้วก็แตกปั๊บ อะไรประมาณเนี้ย ปั๊บ ปั๊บ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวลองปรับขยับหน่อย ปึ๊บ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ เราเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งฮะ กด Control D ปึ๊บ แล้วก็กดตัว R ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ลองหมุนให้มันมาอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ ประมาณนี้ มันก็จะแตกออกเป็นสองอัน ประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค ลองเล่นดูสิ ปึ๊บ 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 อันนี้มันผมรู้สึกว่ามันช้าเกินไป ก็เลือกที่สอง layer นี้นะครับ เอ่อ ผม ผมจะเลือก keyframe สอง layer ด้านบนก็คืออันเล็กอะครับ แล้วจะลองขยับ keyframe ให้มันแคบลงเพื่อที่มันจะให้มีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ เอ่อ เลือกที่ keyframe นะครับ แล้วกด alternate ค้างไว้ แล้วก็ขยับเข้ามา อ่า มันจะเป็นการขยับ keyframe ทั้งหมดเลยนะ ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วกัน ไหนลองเล่นดูอีกที ชับ ชับ โอเค พื้นฐานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาปรับแต่งเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ให้มันดูมีแบบ ให้มันดูสมจริงกว่านี้นิดนึงนะฮะก็คือเราจะเพิ่ม layer ตัวเอฟเฟกที่มันตกมาจากข้างบนเนี่ย อีก layer หนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือ layer แรกนะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ ผมจะกด Ctrl D ปึ๊บ โอเค ก็คือการสร้างขึ้นมาอีกรอบนึง ผมจะกด เอ่อ ผมจะขยับ ขยับ layer นี้เอ่อออกมานิดนึงประมาณนี้นะฮะ ขยับ layer นี้ขึ้นมาประมาณนี้นะ แล้วผมก็คลิกขวาแล้วก็มาที่ transform แล้วก็มาที่ flip horizontal ก็คือการกลับด้านนั่นเอง กลับด้านนะครับ ผมก็จะกด flip horizontal ปุ๊บ อ่า โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเล่นดูซิ มันจะเป็นประมาณไหน โอเค แล้วเราก็ลองเล่นดู ชึบ มันจะดูเป็นยังไง ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค มันก็จะดูสมจริงขึ้นเห็นปะมันดูเอฟเฟกต์แบบผสมผสานเนี่ยซิงอ่า ประมาณนี้ พื้นฐานมันก็ทำประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ Let's go bye.